สำหรับเมนูที่เป็น challenge ของทางร้านก็เราเรียกว่ามินาโตะจัมโบ้นะครับท็อปปิ้งด้วยหมูชาชูสามชั้นนุ่มละลายในปากถ้าลูกค้าทานหมดภายในสามนาทีชามนั้นทานฟรีนะครับต้องมากินที่เราได้ที่เดียวครับ สำหรับตัว signature นะครับก็จะเป็นต้มยำแบบไทยๆเลยนะครับเปรี้ยวเค็มเผ็ดส่วนท็อปปิ้งก็จะมีไข่แดงกุ้งแซลมอนอีกตัวหนึ่งจะเป็น Black Ocean ครับท็อปปิ้งเนี่ยก็จะเป็นหมึกสดแซลมอนสดเป็นเกรดซาซิมินะครับซึ่งเราแล่เองพอโดนน้ำร้อนเนี่ยมันจะสะดุ้งนิดนึงทำให้เข้ากับน้ำซุปทานแล้วจะรู้สึกกรึบๆดิ้นในฟันเลยครับเวลามาทานก็จะบ่งบอกว่านี่คือมหาชัยครับ สวัสดีครับชื่อจุนนะครับเป็นเจ้าของร้านมินาโตะราเมงคาเฟ่ครับก่อนหน้านี้ก็เป็นวิศวกรโรงงานครับด้วยสถานการณ์โควิดครับเราก็เลยจำเป็นที่ต้องออกมาดูแลลูกครับทีนี้พอลูกไปโรงเรียนได้แล้วเราก็เลยหาอะไรทำตามความฝันนะครับจนมาเป็นร้านราเมงครับตอนนี้ก็เปิดได้หนึ่งปีแล้วนะครับ ช่วงเปิดร้านใหม่ๆนะครับเจอปัญหาว่าลูกค้ายังไม่ค่อยรู้จักร้านเราค่อนข้างที่จะเป็นแบบจุดขับผ่านด้วยความที่แบบว่าเราทำด้วย passion ด้วยความตั้งใจครับลูกค้าก็บอกต่อทำให้ลูกค้าตามกันมาค่อนข้างเยอะครับ เดิมทีผมเนี่ยขายปลากระพงทุบของมหาชัยนะครับมาประยุกต์ใช้กับราเมงของเราครับไม่ว่าจะเป็นน้ำซุปเอยท็อปปิ้งเอยทำให้ราเมงของเราเนี่ยไม่เหมือนใครครับเวลามาทานก็จะบ่งบอกว่านี่คือมหาชัยครับ ก่อนที่เราจะเสิร์ฟอะครับเราก็มีการปั่นเพื่อให้เกิดอากาศเข้าไปในซุปจะทำให้ซุปเราเนี่ยเบาขึ้นเส้นจะมีเส้นเล็กแบบเดียวเป็นเส้นสไตล์ฮากาตะให้ความรู้สึกหนึบๆคนที่ชอบทานเส้นแบบไม่เละไม่เส้นนิ่มแนะนำเป็นเส้นเล็กของทางร้านเลยครับต้องมากินที่เราได้ที่เดียวครับ สำหรับตัว signature นะครับก็จะเป็นต้มยำแบบไทยๆเลยนะครับเปรี้ยวเค็มเผ็ดส่วนท็อปปิ้งก็จะมีกุ้งมีแซลมอนบ้างตามฤดูครับมีไข่แดงอีกตัวหนึ่งจะเป็น Black Ocean ครับจะเป็นน้ำซุปกระดูกหมูนะครับท็อปปิ้งเนี่ยก็จะเป็นหมึกสดแซลมอนสดเป็นเกรดซาซิมินะครับซึ่งเราแล่เองพอโดนน้ำร้อนเนี่ยมันจะสะดุ้งนิดนึงทำให้เข้ากับน้ำซุปทานแล้วจะรู้สึกกรึบๆดิ้นในฟันเลยครับ ของทานเล่นของร้านเรานะครับก็จะมีประเภทหมูชาชูนุ่มๆเสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มแจ่วสไตล์ไทยนะครับรสชาติเข้ากันตัดเลี่ยนได้ดีครับเกี๊ยวครับผมเราเสิร์ฟแบบลวกเข้ากับน้ำจิ้มที่เป็นสูตรของเราทำให้ทานแล้วรู้สึกไม่หนักจนเกินไป สำหรับเมนูที่เป็น challenge ของทางร้านก็คือเราจะทำชามใหญ่นะครับเราเรียกว่ามินาโตะจัมโบ้นะครับเป็นราเมงที่ท็อปปิ้งด้วยหมูชาชูสามชั้นนุ่มละลายในปากถ้าลูกค้าทานหมดภายในสามนาทีชามนั้นทานฟรีนะครับอยู่ที่ราคาสองร้อยหกสิบเก้าบาทครับราคาเริ่มต้นของเราหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเป็นเมนูข้าวส่วนเมนูราเมงก็เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาท ร้านมินาโตะราเมงคาเฟ่เปิดบริการตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึง สองทุ่มปิดทุกวันพุธร้านอยู่ติดถนนพระรามสองเลยครับอยู่ทางเข้าปั๊มปตทกมยี่สิบสองนะครับอยากให้ลูกค้าโทรเข้ามาก่อนนะครับว่ามีที่นั่งหรือเปล่านะครับผ่านไปผ่านมาหากเห็นประตูปิดบางทีร้านไม่ได้ปิดนะครับใครที่ชอบราเมงเส้นเล็กสไตล์ฮากาตะนะครับแนะนำให้ลองมาชิมที่ร้านดูครับเผื่อจะเป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ